สบายดีสบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับท่านหมอบุญเกิด เพิ่นรถเพิ่นมีปัญหาอยู่กลางทางพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเบิ่งนำกัน
ติดเบิ่งอีดู มันของกับควันนี่บ่ เบิ่งรถ รถจานบุญเกิดเพิ่น ท่านหมอ ท่านหมอบุญเกิดนี่
โอ้ยมันลอยนะมันก็
อ่า <coughs> ลิงลิงลิง หมอนะพอมันเสื่อมนะ โอ้ เอ้า มันบึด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  โอ้ย รถลมหมดจักเนาะ มันลมแล้วบ่จักรถนี่ รถเพิ่น เปลี่ยนลูกสูบมันอยู่บ่เลย เปลี่ยนลูกสูบมันอยู่บ่รถนะ รถลมแล้วแล้วอันนี้นะ มันบ่อยากออกซ้ำนะ เออ เออ เสร็จรถบัดนี้ลิงสิหิวเข่าเลย <laughs> เฮ้ยเอาเข้าคมพี่ ไปบ่ได้แล้วฮะเฮ็ดอะไรบัดนี้ โอ้ยมาเจอฐานหมอบุญเกิดพี่น้องเอ้ยรถเพิ่นมีปัญหา ควันกลุ่มๆ
เขาเปลี่ยนลูกสูบได้สะดวกเลยเนาะ
เดี๋ยว มัน บ่มีสร้างเนาะน้ำมันนี่เนาะ โอ้ยเฮ็ดได้ยู่ออกอันนี้บ่อนบาดอันเจ็บอันช่วงรถล้มนะ
บ่นี่นี่นี่
โอ้โหรถฮะ
เป็นได้ดี
เอออันนี้ได้แขนเป็น
แขนลิงกัด
ลิงอันนี้ ตัวใดแหละ
ตัวใหญ่
โอ้ เจ้าคือยังเอาไว้ มันกัดนะ
ไปตัดแขน
โอ้ <laughs> มามาเบิ่ง โอ้ยรถเพิ่น มีปัญหาควันกุ้มๆนี่ เคยเป็นอยู่บ่ในนี่รถเพิ่นน่ะเบิ่งให้เพิ่นเบิ่งดู ฮะ เคยเฮ็ดอยู่บ่รถ มันปึ๊บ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 ควันกุ้มๆนี่ กระบาบกระเล่าได้เพื่อสิฮอดห้านอยู่น้องนกเขียนพวกนี้เฮ็ดได้ได้นี่
ขี่มาเนี่ยขี่มาดีๆแล้วเป็น
กระบะพี่น้องเอ้ย รถจักมันสิเป็นแนวใด สงสัยมัน สงสัยมันลมค่อยว่าเนาะเบิ่งรถนะ มันมันบ่อยากออกซ้ำปึ๊บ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 อยู่ซื่อ เจ้า เจ้าบ่ได้เปลี่ยนแต่เฮิงหรือบ่สูบแวนมันน่ะ
อ๋อ
โอ้
สีสีสี มื้อนั้นมื้อนี้
โอ้ยแม่นแล้วขนาดนั้นน่ะ ฮะ
ได้
ได้มันบ่ออกติ พังเสียงมันก็ฟบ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 อยู่ซื่อ
บักสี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 
โอ้จักเราสิเฮ็ดอะไรพี่น้องเลยบาดนี้ยู่ออกไปบ่ ฮะ
ค่อยค่อยไปเบิ่ง
คอยยู่เออแล้วไป
ใส่ให้มันนั่น
มันบ่อยากไปทำรถนะ ลิงลิงลิง ใช้ ในบ้านนี่ไผสนะแปลง
หมอนี่ บ้านอาจารย์นี่เนาะ
เออเข้านาจารย์ไปนาจารย์
บ้านอาจารย์น่ะ
พี่ไปนาจารย์พี่ กลับคืนพี่ได้
มีวัดที่ไป มีบ่
ว่าน้องเพียงแล้วไกลนะ
โอ้
นี่มันอาปากเลย
ลิงตัวบักใหญ่น่ะคบแขนเราพี่น้องเอ้ย จนแขนเราเป็นบาด ย้ำออกเด้อนางย้ำออกเด้ออย่าเข้าใกล้เด้อ
นี่แต่นี่เนาะ กลับกลับคืนนี่
เนี่ยกลับคืนไปแวะหันแล้วก็ฮอดบ้านอาจารย์
ทางนี่ทาง
เออในโรงเรียนน่ะดิ ในบ่อนโรงเรียนน่ะ
สีมันนะจ้า
มีอยู่ทางทางนี่
มันมีสีแดงแดง
ไผ
สีแดง
มีวัดเหรอ
เออเข้าไปเบิ่งแล้วเขาเจ้าแก้พอแก้ไขอะไร ภายนอก
ประตูเล็ก
เพื่อนเพื่อนจันมีน่ะบ่จัก ในใกล้วัดนี้
เออ
เออเจ้าว่าแล้วพอแปลงได้บ่จักจันมี
เออนั่นน่ะเราจะเบิ่งอยู่
เออ เออว่า ห้วยมันก็แห้งแล้วลีนแหวนหมดมันสิเหลือหยังมันสิแล่นไปได้พอชั่วโมงหยัง จะเติมจักวันแล้ว
ลิ้นลิ้นไปว่าแต่เต็มเลย
เต็มกะ เจ้าแล่นไปไกลเติบเลยบ่ดิ
ไปเฮ็ดดีนะมานี่
โอ้ ซารถคอยตะกี้หัน เติมหัน กูมันกินกว่าฮอดน้ำมันอันนี่ คันว่ามันลมน่ะ
ติ๊ติ๊อย่าคือ
กินกว่าฮอดน้ำมันอันไอ้สร้างอีก คันมันลมนั่น
ขวดเมือเลือด
บ่ได้หยัง
แดงแดง
มันหมดแล้วหั่นน่ะ มีแต่เจ้าคันมีเจ้าเติมลีนนี่ไปได้คันเดี๋ยวนี้นะ
ก็ขึ้นไปวัด
ข้อยเคยพ่อแล้วเถื่อหนึงลีนนี่นะ มันแห้งเองบัดนี้เขาไปเติมแหละ กินกว่าฮอดน้ำมันไอ้สร้างอีกข้าวเดียวหมดข้าวเดียวหมด เออ รถพลดลมบัดนี้ ติดบักอีก
พออย่าไป
โอ้ยบ่น่าได้ก็บ่ได้แล้วแท้ลีนหมดแท้ เออ ลีนหมดอีกแล้วคันนี้นะ ลีนหมดแล้วบ่ไปแล้วได้เออ รถข่อยก็มันล้มแต่ก่อนนั่นก็ได้ ไปรถลีนหมดไปเติม เติมสิไปได้ปัน ปันของเราเขียนนี่แหละหมดอีกลีนน่ะ สิว่าได้ นี่คือกันนี่ <coughs> โอ้ห่านซ่อมผัดบ่มีแถวนี่พี่น้องเอ้ยกระบาบเรา ผู้ใดอยู่ใกล้มาแปลงให้เราเนี่ยเด้อ
มันแห้งอยู่ แห้งอยู่ตัวใหญ่เนาะ
ย่างอยู่
ยังอยู่บ่ เอ้ยหน่อยเดียวหนึ่ง เออ นั่น
ติดเบิ้งติดเบิ้งเบิ้ง
เออติดเบิ่ง
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ยลิงครบเจ้าของยังเอาไว้
เออมาก
โอ้ย เออติดเบิ่ง อย่าเอาลิงมาใกล้ข่อยนะข่อยย่านเด้
ติดรถติดรถนิ้วไปเฉยนะบัดนี้
เบิ่งแล้วเราติดเรามืออีกพี่น้อง
เมื่อทั้งหน้าทั้งหลังไปเลย
ไปเลย น้ำยังในกระตุกนะ ไปเลย นะ มันบ่ได้ครับ โอ้ ยู่มึงดูบัน ยู่แล้วให้มันได้ช่วงมึงดูมันบืนบ่ออกนะ ยู่รถยู่รถ จักรถเป็นหยัง ไผ เออไป
อยู่มาพี่
จักรถลีนมดหรือจักรถหยัง เอาแล้วอย่าไปเอามาใกล้ข่อยอีกแล้วเนาะลิงนะ เอาลงพี่
มันยันหมดไปบ่ยันบ่ได้บ่
มันบ่ไป
ยันลูกสูบบ่เพื่อน
เออแบบมันบ่ติด เออยันลีกยันลีกไปก่อน ฮะ
เออบอกเรามาให้
เออเออให้บ่าวเตี้ยบ้านหน้าเพิ่นไปบอกช่างมาให้เด้อ อ่าคันพ่อวะ อ๋อโกโก้ ไป เอาสำนีก่อนพี่น้องบัดนี้ไปจะดีก่อน ไปจะดีก่อนไปจะดีก่อน